สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาปักหมุดข่าวกันในช่วงของ News ข่าวเย็นนะครับเจอกันวันนี้เรามีระยะห่างอย่างน้อยสองเมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าจัดรายการอยู่แล้วไอเนี่ยคุณอมรแต้อุดมกุลและผมชาญวิทย์ชัยสุวงศ์นี้อาจจะต้องควอรันทีนทั้งหมด สิบสี่ วันทันที
ค่ะ ก็เรียกว่าตอนนี้นะคะเราไม่ต้องไปพึ่งใครก็ตาม
ครับ อืม
ให้พึ่งพาตัวเอง
ครับ
ดูแลตัวเองก็เสมือนกับว่าดูแลผู้อื่นด้วย
อืม
นะคะ ก่อนจะเข้ารายการกันเราคุยกันแลกเปลี่ยนกันนิดหน่อยวันนี้ดิฉันเนี่ยนะคะมีความจำเป็นจะต้องเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะดิฉันยังต้องใช้ขนส่งสาธารณะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย
มีความจำเป็น
ใช่นะฉะนั้นแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ที่ยังต้องไปทำงานนะคะยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้ก็มีการเว้นระยะห่าง
อืม ครับ
อย่างวันนี้นะขึ้น บี ที เอส มาเนี่ยก็จะสังเกตว่าหลายคนนะคะคือคนก็บางตาลง
อืม
หลายคนก็พยายามที่จะมีระยะห่าง
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าบางคนก็อาจจะลืมเนาะเขาก็ยังยังไม่ชินก็ยังมีใกล้ๆก่อนแต่ว่าเวลาขึ้นไปในขบวนคุณผู้ชมเวลานั่งเนี่ยเอ่อถ้าถ้าเก้าอี้มันว่างเขาก็จะนั่งกันโดยโดยสลับไปโดยปริยาย
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามันเต็มเนี่ยเขาก็จะนั่งทุกคนจะนั่งอย่างนี้
นิ่งๆ
พยายามที่จะประคองตัวเองไม่ให้ไปถูกหรือว่าใส่หน้ากากแล้วก็เห็นเห็นว่ามีการล้างมือกันตลอดเวลา
ตัวเล็กๆ <laughs> ครับ ครับแล้วตอนนี้เนี่ยข่าวลือในโซเชียลค่อนข้างจะเยอะมากคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติก่อนที่จะมีการเสพข้อมูลข่าวสารวันนี้มีความน่ากังวลหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการตัดสินใจประกาศนะครับกับการปิดพื้นที่บางส่วนในกรุงเทพมหานครยี่สิบกว่าแห่งด้วยกันทำให้ตั้งแต่วันจันทร์นี้สังเกตว่าบางทีเราก็ต้องซื้อข้าวกลับไปกินที่บ้านต้องมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับในการที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหลายคนพอเป็นลูกจ้างรายวันบอกว่าอย่างนี้ฉันกลับบ้านดีกว่า
ค่ะ อืมนะคะก็เลยทำให้มีการแชร์ภาพออกไปเยอะแยะมากมายเมื่อวานตระหนกตกใจกันว่าอุ๊ยทำไมกทมพอสั่งปิดเอ่อแล้วเนี่ยนะคะแทนที่มันจะมีการลดการเคลื่อนย้ายของประชากรออกไปปรากฏว่ามันก็มีภาพแชร์ออกมาซึ่งต้องไปตรวจสอบนะคะว่า
อืม ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันมีเปอร์เซ็นต์เทียบออกมามีข้อมูลเหมือนกันบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นแรงงานเอ่อพี่น้อง
อืม ครับ
ต่างด้าวชาวชาวเอ่อเพื่อนบ้านที่จะกลับไปเพราะเขาปิดด่านวันนี้
เออ ครับ
นะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเรื่องนี้เรามาคุยกันเพราะว่าหลายคนก็รอมาตรการที่จะช่วยเหลือเยียวยาโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นคนหาเช้ากินค่ำ
อืม
บางคนนี่นะคะเอ่อเอาแต่ไปก่นด่ากันไปว่ากันว่าทำไมคุณกลับทำไมล่ะคุณไม่ดูแลตัวเอง
ครับ เออ ถ้าคุณกลับบ้านกลับภูมิลำเนาเนี่ยจะเอาแบบเชื้อโรคที่คุณอาจจะติดอยู่เนี่ยไปเผยแพร่ที่นู่น
ใช่ ใช่ เราเชื่อว่าหลายคนนะคะทุกคนในประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะฝ่าฟันกับวิกฤตโควิดไปได้แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่อ่อนไหวเหมือนกัน
ครับ อืม
สำหรับคนที่อาจจะมีความจำเป็นในการเลี้ยงชีพตัวเองนะคะ
ครับ
คนที่ได้รับผลกระทบจริงๆเรื่องนี้ก็รอเรื่องของมาตรการเยียวยาจากรัฐบาลที่จะดูแลซึ่งเขาบอกว่าจะเข้าครม.ประชุมกันในวันพรุ่งนี้
ครับ ครับตั้งสติให้ดีก่อนที่เราจะนำเสนอข่าวกันในวันนี้เอาตัวเลขกันก่อนนี่คือแฟกต์หรือว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการตั้งโต๊ะนะครับแถลงข่าวในแต่ละวันวันนี้เป็นการคาดการณ์จากกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ว่าจะเริ่มมีการขยายตัวของกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อมากยิ่งขึ้นดังนั้นวันนี้ครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สิบและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ร่วมกันแถลงความคืบหน้าสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นี้นะครับ คุณหมอทวีสินบอกว่าตอนนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายสัปดาห์ที่แล้วยังหลักสิบ
ค่ะ
แต่สัปดาห์นี้หลักร้อยยังไม่ต้องตกใจเพราะกระทรวงสาธารณสุขเขาก็คาดการเอาไว้แล้วว่าจะต้องมีอัตราการเติบโตประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์นี้แล้วก็ปลายเดือนนี้เนี่ยอาจจะไปแตะอยู่ที่หลักพันนะครับตอนนี้ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดรายครับกลับบ้านได้แล้วเจ็ดรายผู้เสียชีวิตของประเทศไทยยังคงคงที่อยู่ที่หนึ่งรายครับกลุ่มผู้ติดเชื้อตอนนี้มีสองกลุ่มแล้วกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มาจากสนามมวยแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนักมวยนะครับโอ้โหกลุ่มนี้นี่หลายคนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปขยายกันต่อว่าเชื้อไวรัสโควิดที่มาจากอิตาลีเนี่ยคุณหมอบางท่านบอกว่ารุนแรง
ค่ะ
กว่ามาจากประเทศจีนเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเราว่ากันส่วนอีกกลุ่มคือกลุ่มที่พบปะกับผู้ป่วยเช่นนั่งรถคันเดียวกันพูดคุยกันกับพนักงานบริษัทนักเรียนพนักงานนวดส่วนกลุ่มจากสถานบันเทิงไม่พบผู้ติดเชื้อแล้วนะครับ
ค่ะอันนั้นก็จะจำแนกไปจากจำนวนที่เพิ่มมานะคะกลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่กลุ่มนี้เดินทางมาจากต่างประเทศบ้างแล้วก็เป็นชาวต่างชาติบ้างรู้สึกจะมีชาวฝรั่งเศสชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มผู้ทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัดใกล้ชิดกับคนจำนวนมากหรือว่าเกี่ยวข้องกับต่างชาติทีนี้มันจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือเก้าสิบสามรายเก้าสิบสามรายเนี่ยตรงนี้นะคะจะอยู่ระหว่างสอบสวนโรค ทำให้ขณะนี้มีผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยยังคงอยู่ที่เจ็ดรายที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจส่วนผู้ป่วยที่หายกลับบ้านได้แล้วตอนนี้นะคะมีห้าสิบสองราย นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในทางเลือก
ครับ
ระหว่างจะเป็นเหมือนญี่ปุ่นไต้หวันที่การระบาดของเขานี่นะคะ แล้วก็ผู้ติดเชื้อเนี่ยควบคุมได้
อ่า
หรือเราจะเลือกเป็นเหมือนอิตาลีที่ตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตและติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตัวเลขสูงมาก
คือกราฟพุ่งสูงเลยนะ
ตัวเลขสูงมาก
ครับ
ฉะนั้นนะคะคุณหมอก็บอกพร้อมยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยยังคงมีเพียงพอไปฟังเสียงคุณหมอค่ะ
เราอยู่ตรงนี้ครับ เราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ ยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าเรายังอยู่ในสิ่งที่ทางการแพทย์เรียกว่า golden period หรือเวลาทองครับ เวลาทองที่ถ้าเรา ไม่ประพฤติปฏิบัติตัว มีวินัยอย่างเคร่งครัดในการที่จะอยู่บ้านหยุดเชื้อนะครับ หรือออกไปนอกบ้านแล้วระวังป้องกันตัวเอง เราจะเดินไปเหมือนยุโรปครับ นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันจะทะลุพัน อีกไม่กี่วันก็จะทะลุหลายหลายพัน แล้ววันนั้นครับก็นึกไม่ออกครับว่า ทางการแพทย์เนี่ยเราจะรับมือได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้น เราอยู่ในจุดที่เลือกได้ครับพี่น้องประชาชนไทยที่เคารพทุกท่านครับท่านจะเลือกช่วยกันเพื่อที่จะทำให้มันออกมาทางแนวทางนี้ก็คือค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับยังไงเราหยุดการเพิ่มไม่ได้แต่เพิ่มไปถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยมันจะค่อยๆ เบนออกไปทางนี้ก็คือน้อยลงนะครับหรือท่านจะทำให้มันพุ่งโด่งไปแบบประเทศในยุโรปหรืออเมริกาบางประเทศ ขึ้นกับมือท่านเท่านั้นครับการแพทย์และสาธารณสุขเราทำได้เพียงแต่ คอยค้นหารักษาแล้วก็ให้ยารักษาท่านนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการใดที่รัฐออกมาเนี่ยขอความกรุณาเข้าใจว่า concept คืออะไรหลักการคืออะไรแล้วช่วยนะครับในการที่จะ ดำเนินการตาม
คุณหมอสุภกิจก็โชว์กราฟที่อยู่ในมือนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างอิตาลี อิหร่าน แล้วก็ยุโรปเนี่ยจะเป็นแบบอย่างเลขหนึ่ง ส่วนเลขสองเนี่ยนะครับก็คือมันจะค่อยโค้งลงนะครับ อัตราการติดเชื้อเนี่ยก็จะเรียกว่าเพิ่มขึ้นแบบลดลงที่ญี่ปุ่นกับไต้หวันเนี่ยเกิดขึ้นแบบนี้ Golden Period ของเราเนี่ยทำให้คิดถึงสิ่งที่เป็นนโยบายตอนนี้ก็คืออยู่บ้านช่วยชาติ นี่คือสิ่งที่คุณหมอสุภกิจเนี่ยพยายามจะบอกว่าเราควรจะต้องร่วมมือกัน
อืม ค่ะ
ส่วนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอนุทินชาญวีรกูลครับ ท่านก็บอกว่าหลังการประชุมร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ สื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อออนไลน์ ก็ทำความเข้าใจในเรื่องของการเสนอข่าวสารเรื่องของไวรัสโคโรนาไปยังประชาชน เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน เน้นให้ประชาชนให้ความร่วมมือมากที่สุดครับ โดยทางการสื่อสารมวลชนก็ได้แนะนำภาครัฐเรื่องการชี้แจงข่าวแต่ละครั้งน่าจะมาจากหน่วยงานหลักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
ค่ะ
อย่างเช่นศูนย์โควิด สิบเก้า ควรจะต้องเป็นศูนย์หลักไหมในการที่จะต้องมีการมาชี้แจงเรื่องนี้ เพื่อลดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารนั่นเองครับ คุณอนุทินเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังการประชุมนะครับ บอกว่าคำว่า social distancing คือการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งตามหลักการองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำให้รัฐบาลไทยมาแนะนำต่อกับประชาชนชาวไทยให้เกิดความเข้าใจ เพราะว่าเป็นวิธีการป้องกันการติดเชื้อไวรัสที่ดีที่สุด หรือว่าการ social distance เนี่ยมันต้องทำยังไง ฟังจากคุณอนุทินครับ
Distancing เนี่ยครอบคลุมไปถึงการที่เราจะต้องงดกิจกรรม ทางสังคมโดยสิ้นเชิงในช่วงนี้นะครับ เลี้ยงรุ่น ทอดกฐินทอดผ้าป่างานประเพณีต่างๆนะครับ การ อออยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มก้อน ไม่ใช่ว่าพอ social distancing ปุ๊บ ร้านอาหารปิดหมด สถานบันเทิงปิดหมด ก็โทรศัพท์เรียกเพื่อนฝูงกันมาเฮฮากันที่บ้าน อย่างนี้ก็ไม่ใช่ social distancing ช่วงนี้อยู่กับครอบครัวนะครับ คือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ ผมเรียนนะครับว่า ทำไมเขาถึงต้องเน้นคำว่า social distancing หรือการเว้นระยะ ทางสังคม ทางองค์การอนามัยโลก ผู้แทนองค์การอนามัยโลกโทรหาผมตั้งแต่ระดับ นานาชาติจนถึงผู้แทนในประเทศไทยเนี่ยขอให้ผมเน้นย้ำไปยังพี่น้องประชาชน ในฐานะรัฐบาลไทยว่าให้คำว่า social distancing เนี่ยเข้าไปใน มโนสำนึกของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเพราะ social distancing เนี่ยดีกว่าวัคซีนดีกว่ายาและเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อ
อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจนะคะ คือเราเว้นอยู่ห่างๆกันอะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
เออ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละเอออย่าๆเดี๋ยวเขาจะเก็บลิขสิทธิ์นะ
นั่นแหละ
<laughs> ก็ห่างๆกันแบบนี้สมมติสมมติถ้าคุณเอ่อเพื่อนที่ฉันอยู่
ครับ
แอล เอ นะคะฉันก็ถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเอ้ยมันมันก็ยังมีคนที่จะต้องออกไปข้างนอกไปซื้ออาหารไปอะไรก็แล้วแต่เขาจะเว้นระยะกันเวลาต่อคิวอะอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณซื้อข้าวใช่ไหม
ครับ เออ ครับ อืม ๆ อืมๆๆครับ
ต่อคิวแบบนี้ห่างๆกัน
ประมาณ สอง เมตร
ใช่ห่างๆกัน
ใช่ ในลิฟต์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับกับพื้นที่
เออ
รวมไปถึงรถโดยสารสาธารณะก็ควรจะต้องมีการพื้นที่
อืม
กันพื้นที่แบบนี้ แต่ถ้าอยู่บ้านเดียวกันน่ะ
ถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็เราก็
คุณปู่คุณย่า คุณยา ตุน ยาย พ่อแม่ พี่ป้าน้าอา
เราก็อาจจะเว้นระยะกันหน่อย
มุมใครมุมมัน
เอออยู่ห่างๆกันหน่อยคือพยายามหลีกเลี่ยงกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนลดการสัมผัสแล้วเขาเตือนแล้วเธอว่าตอนนี้คุณหมอก็บอกว่ามันอยู่ในสองมือเรา
เออ ครับ อา
เราไปหวังใครไม่ได้เราต้องพึ่งพาตัวเองเขาบอกว่าให้เธอห่างให้เธองดกิจกรรมเธออย่าไปรวมตัวกันวันก่อนฉันเห็นข่าวว่าไปรวมตัวกันที่หงที่หาด
ครับ เออ ครับ เออ
สบายใจเดือดร้อนใคร
เออ ล้างมือบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม
เนี่ยเดือดร้อนใครนะคะเอาละค่ะแต่ว่ามาตรการที่ออกมาของกรุงเทพนะคะที่บอกว่าเอ่อเขาจะมีการปิดสถานที่บางสถานที่เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆมันก็ทำให้มีจำนวนประชากรในกรุงเทพมหานครพี่น้องบางคนเนี่ยเดินทางกับภูมิลำเนาหลายคนตกอกตกใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะตอนนี้เขาบอกมีมาตรการเหมือนกันที่จะดูแลว่าจะมีการคัดกรองนะคะพี่น้องชาวบ้านที่เดินทางกลับไปต่างจังหวัดยังไงเราไปดูที่หัวลำโพงกันก่อนนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยก็ยังมีประชาชนไปซื้อตั๋วเดินโดยสารเดินทางกลับด้วยรถไฟอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะก่อนจะเข้าไปในสถานีจะถูกวัดไข้จะมีเจ้าที่นี่ยิงอย่างนี้นะคะปิดปิดวัดไข้ก่อนเข้าไปทุกรายแล้วถ้าใครมีอาการไข้ก็จะไม่อนุญาตให้เข้าไปเด็ดขาดบรรยากาศดูไม่คึกคักเหมือนเทศกาลนะแต่พอไปตรวจสอบเนี่ยฮะก็พบว่ามีผู้โดยสารได้มารอขึ้นรถไฟเพื่อไปกลับต่างจังหวัดตลอดทั้งวันอันนี้คือที่หัวลำโพง
ครับ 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 เออ ครับ อืม ครับถ้า
ส่วนที่บ้านเธออ่ะ
เออ ที่จังหวัดเชียงใหม่ คือจริง
ค่ะ
ๆ แล้วสิ่งที่พี่น้องประชาชนกังวลมากที่สุดตอนนี้คุณผู้ชมครับ ก็คือกลัวว่าการแพร่ระบาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะกระจายไปตามภูมิภาคต่างๆเพราะบางจังหวัดเนี่ยยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเลยแต่มันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ได้
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นการกระจายจากจุดศูนย์กลางนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีการตรวจเข้มอย่างที่ขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าที่สาธารณสุข แล้วก็เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ ก็ต้องคัดกรองประชาชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเข้ามายังเชียงใหม่ ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้โดยสารที่เดินทางจากกรุงเทพมาที่สถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่มี สาม ร้อยแปดสิบ คน ตรวจไข้ทุกคนเลยครับ แต่เอาจริงๆนะ
อืม
ตรวจเนี่ยบางทีบางคนเริ่มมีอาการหรือว่ามีพาหะ มีความสามารถในการแพร่ แต่อุณหภูมิยังไม่ขึ้นก็มีนะ
อืม
แล้วก็มีการบังคับให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ
อืม
แล้วก็ทำประวัติผู้โดยสารทั้งหมดเลย
ค่ะ
ขอความร่วมมือให้มีการกักตัวดูอาการ สิบสี่ วันตามมาตรการของรัฐบาลครับ
ค่ะส่วนที่ขนส่งนครสวรรค์นะคะเจ้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าที่สำนักสาธารณสุขจังหวัดมีการตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะสอบเก็บข้อมูลหรือว่าชื่อที่อยู่คือเอาเป็นว่าเป็นข้อมูลของคนที่มาจากกทมและปริมณฑลแล้วก็จะทำขานข้อมูลไปเฝ้าระวังไปติดตามตัวนะคะแล้วก็จะมีการนำส่งให้ผู้รับผิดชอบแล้วก็อาสาสมัครในพื้นที่สามารถติดตามตัวได้
ครับ ครับ
ไปดูกันที่จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีก็มีนะคะพี่น้องชาวลาวเนี่ยจำนวนมากตั้งใจว่าจะข้ามกลับไปที่ประเทศลาวแต่ว่าไม่สามารถไปได้เพราะว่ามันมีคำสั่งจากทางจังหวัดประกาศปิดพรมแดนแล้วไงปิดถาวรไม่อนุญาตให้เข้าออกด่านพรมแดนช่องเม็กแต่ทีนี้ทำยังไงล่ะมันมีคนตกค้าง
อืม ครับ
เอ่อก็มีการอนุญาตให้พี่น้องชาวลาวและไทยที่เดินทางมาถึงด่านภายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมซึ่งเป็นผู้โดยสารตกค้างสามารถเดินทางออกจากราชอาณาจักรไทยได้ภายในวันนี้เท่านั้นค่ะส่วนรถบรรทุกสินค้าก็สามารถเข้าออกได้ตามปกติ
อืม ครับ
นะคะอันนี้คือที่ช่องเม็ก
ครับส่วนอีกที่หนึ่งคือบริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งอยู่ที่หนองคายคุณผู้ชมเพราะว่ามีแรงงานชาวลาวไปทำงานในเมืองใหญ่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเห็นว่าทยอยเดินทางกลับประเทศเป็นจำนวนมากเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการคัดกรองอย่างเข้มงวดแล้วครับทำประวัติก่อนอนุญาตให้ออกเดินทางทั้งให้คำแนะนำว่าถ้าเกิดเดี๋ยวป่วยเป็นไข้มีอาการไอเนี่ยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะส่วนคนที่เดินทางเข้าประเทศไทยจะอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่มีความจำเป็นจริงๆเท่านั้นเช่นบางคนข้ามฝั่งมาเพื่อมาพบแพทย์ตามนัดหรือเป็นเจ้าที่สถานทูตและเจ้าหน้าที่สหประชาชาติที่ปฏิบัติหน้าที่ในสปป.ลาว
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่ท่าเรือระนองเกาะสองเมียนมาจังหวัดระนองครับบรรยากาศโดยรวมพบว่ามีชาวเมียนมาจำนวนมากเลยเดินทางมาจากนอกพื้นที่จังหวัดระนองมาพร้อมกับสัมภาระหอบหิ้วครอบครัวกันมายืนรอบริเวณหน้าท่าเทียบเรือครับเตรียมกลับประเทศแล้วล่ะแต่ทั้งหมดต้องพบกับความผิดหวังเนื่องจากว่าทางจังหวัดเขามีคำสั่งเด็ดขาดห้ามเข้าและออกด่านชายแดนทุกจุดอย่างเป็นทางการเป็นการระมัดระวังเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาลครับก็เลยต้องขอร้องให้แรงงานที่เตรียมตัวกลับเนี่ยกลับไปยังพื้นที่เดิมหรือว่าไปอยู่กับญาติหรือเช่าที่พักไว้ก่อนหากมีนโยบายจากส่วนกลางทางเจ้าที่จะแจ้งให้ทราบต่อไปแล้วถ้ามันไม่มีเงินน่ะทำยังไง
อันนี้น่าเห็นใจนะน่าเห็นใจพี่น้องหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะตรงนี้ก็เอ่อเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรที่ดูแลเขาได้บ้างรวมถึงคนไทยด้วยนะจริงๆอ่ะ
เออ ครับ ครับ
เอ่อไปดูที่สุราษฎร์บ้างค่ะเจ้าที่สาธารณสุขและส่วนอำเภอก็มีการเข้าประจำการที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพินก็จะมีการสแกนวัดไข้แล้วก็คลีนทำความสะอาดต่างๆคนใช้บริการเดินทางรถไฟหรือว่าเจ้าที่ได้ปิดประตูเข้าออกอื่นๆให้เหลือด้านหน้าทางเดียวจะได้เข้ามาแล้วก็กลั่นกรองคัดกรองคนได้ลักษณะนี้นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะต้องทำความสะอาดด้วยเจลล้างมือก่อนเดินทางเอาง่ายๆตอนนี้
อืม ครับ ครับ
คือพอมีคนเนี่ยที่ออกไปจากกรุงเทพ ทุกจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการนะคะตามขนส่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศแบบนี้เลย
อา ครับ ครับ
ก็จะมีการตรวจวัดไข้
อา
มีการเช็ดมือแอลกอฮอล์แล้วก็ลงบันทึกข้อมูลเพื่อที่ให้
อา ครับจดชื่อจดนามสกุลที่อยู่ไว้
ใช่ใช่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยท้องถิ่นเนี่ยสามารถตามตัวได้
อะ ผมมีคำถาม
อ่า
ถ้าขับรถไปเองล่ะ
ผ่านด่านไงเขาต้องมีจุดตรวจไง
เขาจะมีจุดตรวจกันเหรอ?
ใช่ใช่เขาเขาเขาต้องต้องมีอ่ะมันต้องมีตอนเนี้ย
มันต้องมีแล้วนะ
มันต้องมีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าตอนนี้นะให้คนกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลที่กลับไปต่างจังหวัดเนี่ยเฝ้าระวังตัวเอง
เออ ครับ
สิบสี่วันคือไปถึงปุ๊บสมมติคุณจะกลับเชียงใหม่คุณไปอยู่ก่อนเดียวๆนะฮะสิบสี่วันอย่าไปเข้าใกล้ปู่ย่าตายายเอ่อพี่น้องของคุณก่อนในช่วงนี้
ครับ อืม อืม ๆ ครับ คราวนี้ทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ ผู้ว่ากทม หลังจากที่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนจับตามองท่านว่าท่านจะออกนโยบายหรือแนวทางอะไรออกมาอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการออกประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อ ก็ประกาศแนวทางการควบคุมการระบาดของโรค เจ็ด ประการด้วยกัน หลายคนสงสัยว่าเนี่ยทางด้านผู้ว่ากทมมีสิทธิ์มีอำนาจไหม เขามีสิทธิ์มีอำนาจนะ
อืม
ตามกฎหมายนะ
ค่ะ
เหมือนผู้ว่าราชการจังหวัดแหละ
ค่ะ
หนึ่ง คือขอความร่วมมือไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่ ใช้คำว่าขอความร่วมมือยังไม่ได้บังคับนะฮะ เนื่องจากว่าระหว่างทางคุณอาจจะได้รับเชื้อนะครับ หรือคนที่มีเชื้ออยู่แล้ว อาจจะเป็นพาหะแพร่เชื้อได้ แต่ข้อแรกเนี่ยไม่ได้บอกว่าถึงเมื่อไหร่
อืม
อาจจะถึงวันที่ สิบสอง เมษายนไหมหรืออาจจะมากกว่านั้น
อืม
สอง ขอความร่วมมือให้อยู่ในที่พักอาศัยหมั่นทำความสะอาดที่พัก พื้นผิวสัมผัสห้องสุขา ดูแลสุขภาพและป้องกันตนเอง และคนในบ้านจากการติดเชื้อเพื่อป้องกันการติดเชื้อนอกบ้านครับ สาม ขอความร่วมมือจากสถานที่ทำงานทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจเอกชน สถานที่ทำงานเนี่ยต้องการต้องจัดให้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคต้องทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส ต้องทำความสะอาดห้องสุขา เออ ห้องสุขานี่ก็อันตรายนะบางที่เราไปนั่งต่อจากใครก็ไม่รู้ไปจับสายชำระต่อจากใครไม่รู้ไง
ใช ค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นต้องจัดที่นั่งให้มีระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร โดยทันทีอย่างเคร่งครัด รวมให้พนักงานใช้หน้ากากอนามัย มีจุดบริการเจลล้างมือ และพิจารณาการเหลื่อมเวลาในการทำงาน การทำงานที่บ้าน และส่งเสริมให้ใช้ระบบอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นการประชุมทางไกลครับ
อืมนะคะไปดูข้อสี่ค่ะขอความร่วมมืออันนี้สำคัญเลย
ครับ
คนที่เดินทางไปสนามมวยสนามสถานบันเทิงหรือที่ที่เขามีรายงานว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือผู้ใกล้ชิดหรือสัมผัสผู้ป่วยให้พักสังเกตอาการกักตัวเองในที่พักอาศัยตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขแล้วถ้าพบว่ามีไข้นะคะไอเจ็บคอหายใจหอบเหนื่อยอันเนี้ยให้ไปพบหมอทันทีข้อห้าหลีกเลี่ยงการเข้าไปสถานที่แออัดแล้วอย่าลืมรักษาระยะห่าง
ครับ
หนึ่งถึงสอง เมตรจากคนอื่นข้อหกขอความร่วมมือไปยังภาครัฐเอกชนงดเลยนะคะจัดกิจกรรมรวมคนคอนเสิร์ตไอใดสัมมนาอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะรวมคนมากๆอันนี้เลี่ยงไปนะคะ
อืม เออ
ข้อเจ็ดขอความร่วมมือขนส่งมวลชนทุกประเภทลดความแออัดของผู้โดยสารที่มาใช้บริการอย่างเช่นไปเพิ่มช่องจำหน่ายตั๋วไหมจะได้มีการจัดเว้นระยะห่างเออสักเมตรสองเมตรได้
ครับ
เพิ่มจำนวนเที่ยวการให้บริการไหมทำความสะอาดจุดที่มีการสัมผัสร่วมกันด้วยแล้วก็จัดให้มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจัดให้มีการคัดกรองโดยการวัดอุณหภูมินะคะอย่างที่เราเห็นกันว่าทุกจุดก็จะมีการวัดไข้ผู้โดยสารคนไหนเนี่ยมีมีพิรุธเขาเรียกว่าอะไรมีอาการ
ครับ ครับ เออมีอาการ
แสดงอาการน่าสงสัยไอจามหรือมีน้ำมูกอันนี้ก็ขอให้เขาเนี่ยนะคะสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
ครับ นั่นเป็นแนวทางจากกรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้เป็นแนวทางจากกระทรวงสาธารณสุข
อืม
แต่อย่าลืมว่าเรามีศูนย์โควิดสิบเก้าซึ่งเราก็รออยู่ว่าเขาจะมีทีท่าอะไรอย่างไรนะครับ
ค่ะ ใช่นะคะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเองเนี่ยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำเนียบรัฐบาลครับ โดยท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณเทวัญ ลิปตพัลลภ มีการแถลงว่ากรณีที่กทมมีการประกาศปิดสถานที่ต่างๆเพิ่มเติม ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาไปถึง สิบสอง เมษายน ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเริ่มเดินทางกลับภูมิลำเนารวมไปถึงแรงงานต่างด้าว รัฐบาลไม่สามารถห้ามได้ที่จะไม่ให้เดินทางกลับ แต่รัฐบาลเขาบอกว่ามีมาตรการรองรับ
อันนี้รออยู่
เออ
รออยู่นะคะเอ่อก็คุณเทวัญก็บอกด้วยว่าตอนนี้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีหนังสือไปยังผู้ว่าทุกจังหวัดเลยทำแผนระดับอำเภอหมู่บ้านตำบลเลย
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีคนเดินทางกลับภูมิลำเนาต้องแยกตัวสังเกตอาการ สิบสี่ วันแล้วถ้าใครยังไม่ได้กลับก็ขอความร่วมมือว่าอยากให้อยู่กทมและปริมณฑลไปก่อนเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อหรือเป็นพาหะหรือเปล่า
อืม ครับ
แล้วมันอาจจะนำไประบาดยังภูมิลำเนาของตัวเองก็ได้รัฐบาลขอความร่วมมือมาในเรื่องนี้นะคะอย่างที่เราบอกว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบจริงๆเขาก็รอเหมือนกันว่าจะมีอะไรที่ช่วยรองรับเขาหน่อยตรงนี้นิดนึงนิดนึงนะคะผ่อนหนักให้เป็นเบา
อืม นั่นน่ะสิ ครับ
เอ่อคุณเทวัญยังบอกด้วยว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยได้รับการช่วยเหลือจากจีนโดยมีการส่งชุดตรวจโรค สองหมื่น ชุดหน้ากากอนามัย หนึ่งแสน ชิ้นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า สองหมื่น ชิ้นชุดป้องกัน สองหมื่น ชิ้นแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพรุ่งนี้กระทรวงคลังจะนำมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเข้าสู่ที่ประชุมครม.
ครับ อ่ะ อย่าลืมนะ
เอ่อ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ใช่ใช่แต่เรื่องของการที่จะนำเรื่องมาตรการเยียวยาเข้าประชุมครม.เนี่ยวันสองวันที่ผ่านมามีคนพูดนะ
ครับ
บอกว่าเอ๊ะแหมมันวันสองวันมันต้องรอมันมันรอได้หรือเปล่ามันนานไปหรือเปล่าอ่านี่คุณผู้ชมดูตัวอย่าง
นี่นี่ โอ้โห การเว้นระยะห่างในการนั่งเพื่อที่จะร่วมงานแถลงข่าวนั้น
ใช่ ใช่ อืม
เรียกว่าเตะตะกร้อกันได้เลย
ค่ะมันจะเป็นมันจะเป็นนี่มันต้องนั่งห่างกันแบบนี้
ดูสิ อันนี้คือถูกต้อง อันนี้คือถูกต้อง แต่ว่าพวกไมโครโฟนต่างๆที่ต้องใช้ในการแถลงข่าวเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็จะพยายามทำความสะอาดด้วยนะเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่มันสามารถจะเจอกับพวกน้ำลงน้ำลายอะไรต่างๆได้
ใช่ใช่ ค่ะ อืมอืมอ่ะค่ะทีนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่หลายคนยังกังวลว่าเอ๊ะมีการถกเถียงกันว่าพอมันมีมาตรการเอ่อปิดสถานที่บางสถานที่ในกรุงเทพกทมแล้วมันมีภาพที่มันมีการแชร์กันนะที่เราเล่าไปตอนต้นรายการว่ามีการแชร์ภาพสถานีขนส่งหมอชิด
ครับ โอ้โห
มีคนกลับกันเยอะมากเลย
อันนั้นจริงใช่ไหม
เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกทมบอกอย่างนี้นะคะว่าภาพนั้นเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่มีคนแชร์ไปเนี่ยไปสำรวจแล้วพบว่า เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านชายแดนนะคะก็อย่างเช่นชาวเมียนมาชาวลาวต้องเดินทางกลับไปเพราะกลัวจะปิดด่าน
ครับ
ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวไทยที่กลับภูมิลำเนาและก็สามวันที่ผ่านมานะคะตั้งแต่มีมาตรการของกทมก็พบว่าตัวเลขผู้ที่เดินทางกลับมีเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าว่าอย่างนี้นะคะ
อืม ส่วนรองปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณสมคิดจันทมฤกครับบอกว่าคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติวางกรอบแล้วนะครับคือเขาจะจัดทีมค้นหาและเฝ้าระวังระดับตำบลสำหรับใครก็ตามที่เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในหมู่บ้านไหนอะไรยังไงเขาจะมีตาสับปะรดสอดส่องคอยดูว่าเฮ้ยเนี่ยสมมติผมเกิดกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีเจ้าหน้าที่มากดกริ่งหน้าประตูบ้านแล้วก็จะมีกำนันแพทย์ผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระดับตำบลเนี่ยกระจายกันไปเลยนะครับในพื้นที่จัดทำข้อมูลคนที่เดินทางกลับมาให้ความรู้ความเข้าใจว่าควรจะแยกตัวเฝ้าสังเกตอาการ
ค่ะ
สิบสี่ วันยืนยันทุกจังหวัดมีความพร้อมที่จะรองรับพี่น้องประชาชนเดินทางกลับจากภูมิลำเนาและทีมเหล่านี้ก็จะมีการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคหากใครไม่ดำเนินการกักตัวหรือฝ่าฝืนถือว่ามีความผิดนะครับโทษทั้งจำทั้งปรับสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ทันทีครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็บอกว่าการไม่ให้คนเคลื่อนย้ายเนี่ยคือมาตรการที่ดีที่สุดแต่ว่าบางประเทศเขาบอกอย่างนี้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้ไหลไปซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะคะคุณหมอมีการประเมินว่าอย่างเช่นอังกฤษจะมีผู้เสียชีวิตถึง ห้าแสน คนอเมริกา สองล้านคนส่วนมาตรการที่สองคือให้บรรเทาชะลอการแพร่ระบาดซึ่งไทยนะคะกำลังใช้วิธีนี้อยู่คือชะลอบรรเทาการแพร่ระบาด
ครับ
และก็มาตรการที่สามเนี่ยคือไม่ให้ไปไหนเลยปิดทุกอย่างจำกัด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องใช้เวลา ห้า เดือนเอาหรือเปล่าคุณหมอตั้งคำถามจะเอาแบบไหนไม่ให้ไปไหนเลยหรือว่าจะเอาแบบไหนแบบที่สองไหมที่เรากำลังชะลอการแพร่ระบาดนะคะซึ่งประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐก็ใช้วิธีนี้อยู่ฉะนั้นนะคะ
เออ ครับ
ใครที่ไม่มีความจำเป็นจริงๆ อยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตามคุณต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด
ครับ อืม
ใส่สวมหน้ากากอนามัย
ครับ
ล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างจากคนอื่นๆสองเมตร
อืม ครับ ครับ หรือถ้าเกิดคุณมีความสามารถในการจะไปตรวจโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ไม่ลำบากมากนักก็ไปตรวจซะเพื่อเอาใบรับรองแพทย์เนี่ยนะครับติดตัวเอาไปด้วยเผื่อว่าจะเอาให้เจ้าหน้าที่เขาได้ดูนะครับระหว่างที่คุณเดินทางกลับบ้านนั่นเอง
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ